สวัสดีทุกคน เราอยู่หน้าสำนักงานชลชลประทานที่ สิบสอง นะ กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะ ซึ่งเป็นบริเวณที่ตั้งของเขื่อนเจ้าพระยา ลองดูวิวทิวทัศน์ของเขื่อนเจ้าพระยา ขณะนี้เวลา หกโมงยี่สิบนาที เราจอดรถตรงนี้ ไปไปดูวิวกัน เขาประดับทางเดินสวยงามทุกคน รถจอดยาว วันนี้เป็นวันสุดท้าย ของงานที่จัดขึ้นบริเวณ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แถวๆเขื่อนเจ้าพระยาบริเวณที่เรายืนนี้เรียกว่าบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเนาะ ถ้าเหนือเขื่อนเจ้าพระยาถ้าไปทางนี้ก็คือไปนครสวรรค์นะ ไปยังต้นแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามไหมทุกคน ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบริเวณงานเนาะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเขาจัดทุกปี วันนี้มีนักร้องดังวงดังระดับประเทศคือเคียนไขและก็วานิชนะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะขึ้นสันเขื่อนเจ้าพระยานะทุกคน ตรงไปก็จะเข้าอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ไปดูวิวบนสันเขื่อนกันหน่อยทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีกรมชลประทานเนาะ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ เป็นฝั่งใต้เขื่อนทุกคน ฝั่งใต้เขื่อน ระบายน้ำ ใต้เขื่อนถ้าตรงไปก็จะเป็น จังหวัดสิงห์บุรี อ่างทองลงไปถึงกรุงเทพปากน้ำทุกคน จริงๆเราเคยพา ทุกคนมาดูแล้วสัก อี พี หนึ่งอะ ตรงนี้ก็เป็น ทางเรือผ่านนะทุกคน ทางเรือผ่านป่ะเข้าสู่บริเวณงานกันทุกคน เป็นงานเขื่อนเจ้าพระยารำลึก ปีที่หกสิบแปดนะทุกคนนะ เข้าสู่บริเวณงานแล้ว บริเวณหน้างานนะทุกคนนะ พาทุกคนให้ดู ภาพทั่วๆไป
ไม่มีค่าใช้จ่ายอีกเช่นกันนะครับคอนเสิร์ตก็ฟรีเครื่องเล่นก็ฟรีนะครับไม่ฟรีเพียงแค่
เจ้าพระยา
ร้านค้านะครับประชาชนนักท่องเที่ยวช่วยกันอุดหนุน
ก็จะมีภาพ ให้ทุกคนได้ดู ประวัติศาสตร์ว่า หกสิบแปด ปีที่ผ่านมาเขื่อนเจ้าพระยา มีความเป็นมาอย่างไร
ต้องเรียกว่าเราสร้างประวัติศาสตร์เลยหลายๆร้านหมดเกลี้ยงตั้งแต่ก่อนทุ่ม
มีการตรวจ รักษาความปลอดภัยนิดหน่อย
ไปได้อีกในหลายๆปีนะครับเรามาดูความสามารถของน้องสองท่านกันกับวง My Way ขอเสียงปรบมือให้ My Way ด้วยฮะ
เป็นรูปแบบว่าวต่างๆนะเอาตัวอย่างมาให้ดูกัน ไปเข้าในงานกัน เดินตามกันเข้าไปทุกคน เข้าสู่บริเวณงานทุกคน วันนี้เป็นวันสุดท้าย งานรำลึกเขื่อนเจ้าพระยา หกสิบแปด ปี เจอไดโนเสาร์ด้านหลังนะทุกคนนะ จะเดินทางไหนก่อนดีล่ะทุกคน บริเวณงานเขาจะจัดเป็นตัวยูนะ ทางเข้าก็คือปากตัวยูอะ ฐานตัวยูก็จะเป็นที่ตั้งของเวทีกลาง เราเดินปีกด้านขวามือก่อนนะขาเข้ามา ก็เป็น ของขายของกินเป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนมากเลย แล้วก็มีพื้นที่ นั่ง สันทนาการนั่งกินนั่งสันทนาการกัน อยู่ในอ้อมกอดของตัวยู มีชิงช้าสวรรค์ด้วยทุกคน ใจกลางตัวยูเราชอบมากๆเลยก็คือ รถขายอาหาร ฟู้ดทรัค โน่นฐานตัวอยู่เวทีกลาง แถวนี้ก็มีที่นั่งกิน ต้องเชิญชื่นชมนะทุกคน จัดงานจัด ระเบียบ พื้นที่จัดงานได้สวยงามมากหอยทอด หอยทอดเราชอบหอยทอดอะ แต่ตั้งแต่กินมานี่ เท่าที่เคยกินมานี่ทรงเสวยเขา ไม่ใช่คำว่าอร่อยนะใช้คำว่าถูกปากเรามาก วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเป็นวันสุดท้าย เราเดินมาดูแขนอีกข้างหนึ่งของตัวอยู่ เขาเข้าใจเอา ไม้ ไม้เหลือใช้ไม้ลังนะเอามาทำเป็นที่นั่งนะทุกคนเขาเรียกอะไร พาเลทหรือปะอาจจะผิดเนาะ ดูสวยงามมาก เออ ก็จะเป็น เต็นท์อาหารจำหน่ายอาหารทั่วๆไปแต่บรรยากาศก็คือบรรยากาศตรงอ้อมกอดของตัวอยู่เนี่ยแขนตัวอยู่เนี่ย บรรยากาศปิกนิกอะทุกคน บรรยากาศปิกนิกอะ งามตามาก งามตางามใจทุกคน เราชมจริงๆชื่นชมจริงๆอ่าไม่แออัด มาแล้วเดินสบายตัวสบายสบายมากเลยทุกคนคนไม่น้อยนะ คนไม่น้อยแต่เนื่องจากว่าเขาจัด จัดระเบียบพื้นที่การจัดงานดีมากอะ มันทำให้ไม่ไม่แออัด หลายที่ที่เราไปเนี่ยจะมีปัญหาก็คือว่า มีเต็นท์ร้านค้ามากเกินไปจนกระทั่งมองไม่เห็น มองไม่เห็นท้องฟ้าเลยโน่นเห็นไหมทุกคน ว้าว ว้าวมีแสงด้วยโอ้เดี๋ยวนี้เห็นไหมเดี๋ยวนี้ มองไม่เห็นท้องฟ้าเลย ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะ มีไม่กี่ที่และหนึ่งในไม่กี่ที่ก็คือที่นี่แหละทุกคน
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ
จัดงานต้องการสร้างความสุขจริงๆอย่างนี้เนาะ ไม่ใช่จัดงานเพื่อหารายได้ค่าเช่าจาก บูธอะแต่ก็ไม่ต่อว่าเราทุกคน เพราะว่า เรื่องเม็ดเงินที่ ได้นั้นก็จะไปสร้างสรรค์ต่อเนื่องกันต่อไป
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราวงไมเวนะครับ จากวิทยาลัยเทคนิคชัยนาทนะครับ
นี่ นี่คือ
ครับวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่พวกเราได้มาเล่นงานเขื่อนเจ้าพระยารำลึกนะครับ
เต็นท์ผสมเสียงเต็นท์มิกนะทุกคน ถ่ายทอดสดนะ ถ่ายทอดสดนะ
ครับอย่างแรกเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณทางทีมงานผู้จัดงานด้วยครับ
นี่ เจอไหม มี โต๊ะให้นั่งเป็นส่วนกลางเลยทุกคน น่ารักไหมน่ารักไหมนี่น่ารักไหม
ครับก่อนที่จะเริ่มเล่นบทเพลงต่อไปนะครับ พวกเราขออนุญาตแนะนำสมาชิกในวงนะครับ ครับสำหรับมือคีย์บอร์ดของเรานะครับ ชื่อแซกสลาคินนะครับ ส่วนผมนะครับร้องนำแล้วก็เล่นกีตาร์นะครับ
อันนี้ คือนักร้องสมัครเล่นนะ
ชื่อโก้ครับ
แต่ฟังดูแล้วฝีมือเข้าท่าทุกคน
ครับสำหรับบทเพลงต่อไปนะครับ
จากวิทยาลัยเทคนิคชัยนาท
มีชื่อเพลงว่ากรรมนะครับ ใครร้องได้ช่วยกันครับ
อนาคต ติดตามดู อาจจะเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ อีกคณะหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ได้
ที่รัก มีอะไรในใจหรือเปล่า แต่ไม่เธอดูซึมเศร้าเมื่อไรไม่ค่อยพูดจา ดังที่เธอ
มีกล้องถ่ายทอดสดนะทุกคนนะ
ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะ
ของเราถ่ายทอดแห้ง
เธอกลายเป็นเย็นชา
ถ่ายทอดสดอยู่หน้าเวทีทุกคน
เมื่อไรทำให้ใจเธอเปลี่ยน
ของเราถ่ายทอดแห้งนะทุกคน
แปลงไป
นี่สวยงามสวยงาม
อยู่ดีๆก็บอกเราต่างกันมากบางทีก็บอกเรายากเกินจะเข้าใจเธอรู้ไหมฉันก็เคยใช้คำเหล่านี
อ่ะดูห้น้ากันชัดๆผ่านกล้องถ่ายทอดสดส่วนกลาง
ว่าฉันเคยทิ้งใครนอกใจเขามาหาเธอ
สวยงามไหมทุกคน
เขาก็ต้องเจอ กับความเย็นชาจากฉัน วันนี้เธอเธอมีอาการเหมือนฉันวันนั้
นี่บอลลูนทุกคน
น
ดูบอลลูน จุดบอลลูนแล้วไปดูกันหน่อย
ทำให้รู้ด้วยทันที ว่าเธอ
<laughs> เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะนิยมในการจัดนะ
มีใคร ปิดบังไว้
งานบอลลูนบอลลูนจริงๆนะทุกคน
นอกใจ
เออ ไม่รู้จะปล่อย
เป็นกรรมใช่ไหมมาเร็วอย่างนี
ปล่อยเลยหรือว่ายังไง เออไม่แน่ใจ
้
แต่ที่แน่ใจก็คือเขาดับไฟเลยหรือเปล่าอ๋อไฟเพิ่งติดนะทุกคน ไฟเพิ่งติด เออ เขาดึงขึ้นมาดึงลงมาไหมทุกคน
ที่รัก
ดึงลงมาจากข้างบน
คงหมดทางจะดึงเธอไว้
อ่า เบา
ใจเธอมันเปลี่ยนไป
ปิดไฟแล้วทุกคน ปิดก๊าซไฮโดรเจนแล้ว
ฉันก็กลายเป็นแค่เพียงคนเก่า
เออ
ส่วนตัวฉัน ก็คงต้องยอมรับความปวดร้าว
มีหลายงานที่ที่เราไม่ได้พาทุกคนไปชมเนาะ
เคยทำกรรมไว้กับเขากลายเป็นเธอมาเอาคืนไป
พอดีว่ามีมีงาน แล้วก็ พอพักแล้วก็เกิดอาการอยากนอนเลย
สะ สม
<laughs> อ่ะดูบอลลูนตรงนี้ก็แล้วกัน
อยู่ดีๆก็บอกเราต่างกันมา
เอ่อดูเขาเก็บบอลลูนเนี่ย
บางทีก็บอกเรายากเกินจะเข้าใจเธอรู้ไหมฉันก็เคยใช้คำเหล่านี้ ว่าฉันเคยทิ้งใคร นอกใจเขามาหาเธอ
นี่เขาขายอะไรทุกคน
เขาก็ต้องเจอกับความเย็นชา
โอ้เดี๋ยวเราจะพาไปดู
จากฉั
จุดชมวิวนะไปกันทุกคน
น วันนี้เธอเธอมีอาการเหมือนเช่นวันนั้น เขาก็ต้องเจอ
ทุกคนเจอจุดปล่อยว่าวสวยงามแล้ว
ความเย็นชา
นี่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 สวยป่ะทุกคนจุด จุดปล่อยว่าวโอ้
วันนั้
อ่ะดูว่าวแล้วเราก็ไปกันต่อ
จะไม่รู้
เดินมาถึงแล้วทุกคน ปีที่แล้ว บริเวณนี้เขาจะจัดประดับสวยงามมาก แต่ปีนี้เนี่ย เนื้อความที่ต้องการจะบอกเล่าความเป็นมาเป็นไปเนี่ย ก็ไปอยู่ด้านหน้างานแล้ว และปีที่แล้วก็คือขึ้นบริเวณได้ เนาะขึ้นไปชมวิวข้างบนได้ แต่ว่า ครั้งนี้ ไม่ได้เข้าแล้วทุกคน ไม่ได้เข้าแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดู ชมวิวด้านทิศใต้ ใต้เขื่อนนะทุกคนว่าเป็นยังไง ตรงนี้ช่องทางเรือผ่านนะทุกคน เราเคยถ่ายแล้วก็บอกเล่าไปแล้วเนาะ วันนี้มาชมบรรยากาศ อ่าทุกคน เลยพาไปชมวิวบนดาดฟ้าไม่ได้เนาะ เอาละ เข้าบริเวณงานต่อทุกคน อ่ะทุกคน เราปิดกล้องตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ ส่วนการแสดงของเขียนไขและวานิช ให้ทุกคนติดตามอีกช่องเนื้อของเราช่องคนมโนรมทุกคน โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นานเท่าไรก็รอ
ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะ บารมีของ องค์พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทั้งในอดีตและปัจจุบัน รวมถึง เดชบารมีของ
ท่อนต่อไปใครร้องได้ช่วยกันนะครับ
องค์พระศาสดาทุกพระองค์ ที่ท่านนับถือศรัทธา ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านรวมถึงครอบครัว